แดงไปเอาอันไขควงมาให้พ่อแหน่ไว้ อยู่ในคุ อันเครื่องมือเฮาเด้อลูกเด้อ เอาไขควงมา เพราะว่าตัวนี้มันต้องแกะออกดีๆ ก่อน มันจั่งสิได้ เอา เก่งมาก เอา นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนครับ นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน เออ ดูพ่อแกะก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ ตัวนี้มันก็ เดี๋ยวพ่อรื้อแล้วมึงจั่งกินเด้อข้าว เพราะว่าพ่อต้องเฮ็ดงานก่อน มันงานเร่งรีบ ไอ้ตัวนี้สิแกะเอาพวกแม่เหล็กเขาก่อน เพราะว่าจะเอาไปใช้งานก่อน ลูกผมมันก็ใช้การได้ มันก็จักแท้แน่ ว่ามันห่วงว่าพ่อสิเฮ็ดงาน มึงถ่าหยัง ถ่าหอมแก้มบ่ เอาซะนะ เอา เออ ลูกผมมันถ่าหอมแก้มเด้อ เอาอีกรอบหนึ่งได้บ่ <laughs> มันคือน่าฮักแท้ เอาอีกรอบหนึ่งสิ <laughs> มันน่าฮักอีหลีเนาะ มีลูกสาวมันก็ดีจั่งซี้แหละ ลูกชายเป็นจั่งใด บักขี้คร้าน